อะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ฉันชื่อเด็กหญิงฟาอีซะห์ หะยีมะแซ ป.3/2 เลขที่ 23 วันนี้จะมาสรุปแหล่งพลังงานและไฟฟ้า แหล่งพลังงานเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน พลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน เช่น การหัน หมุน ได้ด้วยพลังงานลม พลังงานจึงเป็นความสามารถในการทำงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงได้ พลังงานบนโลกมีหลายรูปแบบ เช่น พลังงานกล พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานเคมี พลังงานความร้อน ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานของโลก พลังงานจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆ เช่น เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีโดยเริ่ม จากการสร้างอาหารของพืชวัสลา